เดี๋ยวต้องมีดูดเลือดแล้วว่าไอ้เช็ค
มันดูดเลือดยังไง
เอาบาบูเนี่ยออก เอาบาบูออก มันไม่ดูดหรอวะ
แกล้งแพ้ไอ้ตัว
กูเพลาว
แกล้งแพ้เฮียอะไรมึงหยุดเลยนะพวกเฮีย
โทษทีว่ะเฮียกูดาเว่นไงดาเว่น2ตัวตีทวิตเตอร์
เอ้ย
ทวิตเตอร์เอ้ยทวิตเฟซ ไหน
กูแกล้งแพ้ผิดคนวะ
ไหน
ขวย
แกล้งแพ้ผิดคนที่อะไรเนี่ย
แกล้งแพ้ผิดคนอ่ะต้องแกล้งแพ้ให้สวยเดี๋ยว
แกล้งแพ้ไอ้ตัวเว้ยไอ้ตัวมันเล่นชิม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสานฝันให้กูก่อน
ไอ้ตัวมันเล่นชิมเมอร์
8คนแท้ๆเราก็เป็น8คนแท้ๆใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ขอหินมานาได้ป่ะ
ไม่ได้ครับ
โอ้โห โอ้โหไปแล้ว
ก็จะเป็นมันไม่ใส่อะไรวะ โอ้ my god I will feeling you when you will come through
เราให้ชมกูให้ชมกูให้ชม
กูลำ
เฮียกูให้ชมอ่ะ
ลำอยู่ยี่คนเฮียเลยแบบ
กูเห็นว่ากูอยู่ท้ายตารางเนี่ย
มาดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยกันแสง เฮ้ย เฮียบ้านา
เป็นเฮียมึงไงสัว
แล้วมึงเป็นเฮียอะไร
ก็แค่สงสัย
อ๋อก็รู้ก็รู้
ตอนนี้ถามไม่ได้นะ
ก็สงสัยแล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ก็รู้กันในบอลก็รู้กัน
กูกันเฮียมันยังไงยักไม่
โถ่เอ้ยโถ่เอ้ยโถ่เอ้ย
เราก็รู้จักกันมานานหรือเปล่าวะ
เอา
มาไม่รู้จักมึงใครว่าไอ้เฮีย
รู้จักจับไม่รู้จักเธอว่ะเย้ย
มึงรู้เปล่าว่าไอ้สัว
ว่าอะไรวะ
ว่า
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
กวนตีน
พูดเลย
อย่างนี้กวนตีนกันนี่หว่า
ไปก่อนใส่ไปก่อน
แต่มันต้องของอะไร
กันนี่หว่า
ไม่มีไอเทมดีๆเลย
กวนตีนกัน
ขออนุญาตจับผู้ร้ายครับ
เฮ้ย ใครจะเป็นตำรวจวะ
จับโจรเหรอ
กูแพ้สัวเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยไอ้บอลโอ้โหตกใจเลย
แล้วกูชนะไงของกูน้อยกว่ากูชนะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้บอลดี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 เพื่อนดีดี
ดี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 
ไอ้บอลดีดีเฮ้ยกูถอดตัวทันไหมเนี่ยกูถอดตัว
มอดี
ไอ้บอลไอ้บอล ไอ้ควาย
โคตรกากโคตรกาก
มึงอีกแล้ว
บอลโคตรกาก
มึงกูเพลงแล้วมึงกูเพลงแล้วมึงกูเพลงแล้ว
บอลโคตรกากเลย
มึงต้องแพ้มึงอีกแล้ว
มึงกูเพลงแล้ว
ทำไมต้องเป็นมึงวะไอ้เหี้ย
จัดดิเหี้ย
กูต้องแบบ
ทำไมต้องเป็นมึงวะไอ้เหี้ยบอล
อะไรนะไปกูทำไมไปกูมาทำไมวะ
เว้ย
กากจัดเลยว่ะพี่บอล
ไอ้เหี้ยกูจะเกิดสองรอบไอ้เหี้ยบอลขัดสองรอบเลย
อันนี้คืออะไรวะ
กูสั่งเองแหละ
ถึกยังอ่ะ
อักเมนสุดท้ายนะครับสำหรับ
ครับ
ชีวิตนี้
ชีวิตนี้
คุณต้องเลือกดี
คุณต้องเลือกดีๆบอล
ต้องเลือกอะไรอ่ะ
ค้างไอ้
อะไรคือได้รับ BF ซอส5ชิ้นมาผสมอะไรเนี่ย
สีทอง
กูแพ้ปะเนี่ย
ดิวโก้หนึ่งดาว ผมไม่ต้องการคิมเมอร์ตอนนี้เป็นไง
ผมไม่ต้องการ แม่งหมดเลย
ๆเลือกอะไรดีวะ
ไอตัวแท้งที่ต้องการมันหายไปหัวไปไหนหมดวะเนี่ย
คุย
คุย
มาปาคู่
โอ้เช็ค
ไอ้
บอลขอตัด
ใส่พลังเข้าไปก่อนอู้ชะ
จิ้ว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 
เวลเท่ากันเลยนี่หว่า
เรื่องจะยิงกันหน่อยยิงกันหน่อย
ยิงโจรไม่เข้า
แล้วเย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้ว
โอ้ยโอ้ย เราจะยิงกันหน่อยที่จะตาย
จับโจรจับโจร
เฮียเกาะเฮียอะไรวะไหนบอลเกาะเฮียอะไรวะ
คืออะไรวะเนี่ย
เฮียเกาะเฮียอะไรวะไหนบอล
โอ้ยนี่ขนาดไม่ได้ฟรีเยอะต้องหาตัวแท้งต้องแทงเพิ่มต้องแทงเพิ่ม
จะได้เล่นไหมมึงจะไปแล้วเนี่ยมึงจะได้เล่นไหม
อันนี้คืออะไรไอ้ที่มันเสริมพิษนี่ทำอะไรได้
แต้มเหรอวะ
จะเล่นไหมเนี่ยมึงจะตายแล้วเดี๋ยวมึงจะเล่นไหม
เสริมพิษนี่คืออะไร
ไหวไหวเหรอวะ
ไหววะไหวไหวพี่ไหวผมก็ไหวอ่ะ
ไหวเหรอวะ
พี่ว่าไหวผมก็ว่าไหวอ่ะ จัดไปครับพี่ชายนายเจล
ไหวเหรอวะ
ไหวเหรอวะ
กูชิบหายกูมาเจอใครเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ไม่รอด
สวัสดีครับ
ไอ้เจ๊ใจเย็นไอ้เหี้ย
ตายว่ะบอกว่าตายว่ะ
น้องเบามือ โอ้โห
ไอ้เช็คเบามือหน่อยเช็คเบามือหน่อยเช็คขอร้อง
รู้แล้วตัวแท้งดีๆไปอยู่ที่ใครหมด พอรู้แล้ว
เหนียวเกินบอลเหนียว
นี่ไง
โอ้โหกี่ตัวเนี่ยบอดเก้าเลยเหรอไอ้เหี้ย
ว่าตายเรียบร้อย
บอดเก้าเลยเหรอ
เนี่ยบ่อยถ้าเรามีตัวแท้งอีกนะเว้ยเราไหวกับบ่อยแล้วไปอยู่ที่บ่อยหมดเลยบ่อยเอาตัวแท้งเราไปหมดเลย
ให้อภัยบอลให้อภัย
บอดเก้าเลยเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูแพ้อีกแล้วโวย
บอกก็กูว่าตาย
ขอ
เช็คเช็ค
เออ
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ต่อยกับกูปะต่อยกับกูปะต่อยกับกูปะคนนั้นอ่ะ
กูจะแพ้อยู่แล้วเนี่ยมึงยังแย่งของกูอีกไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนก่อนมัน
ไปแล้ว
เอาพี่บอล
เหี้ยเอ้ย
โอ้โหเธอ
อะไรเนี่ย
หวานเจี๊ยบเลยดี
หวานเจี๊ยบ
อะไรเนี่ย แล้วก็อะไร
ได้คุณดาว skill เหรอ
ตอนนี้ละกันโอ้ยไม่มี
เอาตัวแพงครับไอ้น้องเอาตัวแพงน้องเอาตัวแพงขายเงินเอาตัวแพงขายเงินไอ้เหี้ยของเหมือนกันของเหมือนกัน
คอกี่บินไปแล้ว
ของเหมือนกันแท้
ไปเลยบัว
ไม่ได้มองแม่งเลยอ่ะกูไม่ได้มองแม่งเลย
กูไปเจอไอ้นนท์เหี้ยโคตรคุยเลย
กูไม่ได้มองแม่งเลย บอกพี่ตัวตายแล้ว
ไอ้เหี้ยทำไมต้องมีคนมาขัด stack กูตลอดเลยว่าทุกเกมนะที่กูได้เกมบอลลอนดีๆเนี่ย
มันต้องมีพวกกากๆใช่ไหมเพื่อนกูเข้าใจ
มันต้องมีพวกกากๆไอ้เหี้ย
ไอ้ตัว
พวกกากๆที่แพ้กูอะ
ขอโทษแล้วกันนะ
แล้วกันนะว่ะ
มึงพูดได้จบดิขอโทษแล้วกันนะที่กระจอกมึงพูดได้จบดิ
แล้วมึงกูไปไหนควาย
ขอโทษแล้วกันนะ แรง
กูเวล9บอลมึงเวล6อะไรกู
มึงเอาเงินมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
โอ้โหกูจับ โจรเยอะจังวะ
ไอ้เหี้ยลูกกูแพ้อีกแล้วไอ้สัตว์
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เลยเหี้ย
โจร กำจัดโจร
เกมเหี้ยจะเป็นควายกูไอ้สัตว์ ตั้งกูเล่นสายกายภาพไม่ได้ของกายภาพเลยเย็ดแม่
โอ้ยขาดของไปว่ะ อันนี้อะไรเนี่ย
No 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 no
อุ้ย
ไม่ได้ หมดตัว
โอ้ยสีบัชเชอร์
วางไหนนะ วางแม่งแล้ว
ถ้าเป็นสีบัชเชอร์แล้วก็
คิดไม่ออกว่ะ
บอกไม่ถูกเลยครับ
เจอใครเลยเนี่ย สวัสดีครับ
อ๋อเจอกลุ่มเฮ้ย
เดี๋ยวครับ
โอ้โห
ยังวางตัวไม่เสร็จยังคิดไม่ออกเลยใส่อะไรดีของ
ว่า โอ้ โอ้ย โอ้โห
เฮ้ย
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นลูกพี่
มันรวยมาจากไหนไม่รู้ไอ้คนนี้เนี่ย
สวัสดีครับเฮีย
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็นนะครับลูกพี่
ผม
เฮ้ยสตีมอนเนียน
โอ้ยเอ้ย ยังไม่เจออีกว่าแม่ง
The heart of Piltover is its people.
8 9 8
เฮ้ยทำไมตัวอ๋อนึกว่าตก
การเล่น
เฮ้ยไอ้เชี่ยเรือบังสายพุ่งเหรอวะเชี่ยอะไรเนี่ย
อ๋อ
เรือบังมึงเล่นไปแอสซัสซินเหรอวะ
โอ้โหเกมแม่งดีจังวะ ไม่ให้เฮียอะไรก็
กูไม่ได้เฮียเลยวะ
ไม่ไหวละไม่ไหวละ
มีแต่ตัวไหนเฮียไปไหน
ไหวละ
ดูพี่เช็คอะไร
ไม่เห็นเจอตัวที่ต้องการเลย
เหมือนกันครับเหมือนกัน
อ้าวเช็คลาก่อนนะเราน่าจะเฮือ
ไม่นะ
เชี่ยโอ้ยฮิว
ตัวเช็คเป็นบาร์โค้ดเลย
ฮิว
ตัวอะไรวะน่ะ
ไปเว้ยทหาร
เริ่มเปิดแล้วลงหัวกูเนี่ย
โอ้เพื่อนเข้าสินะบูมาสินะบู
Judge condemn themselves.
โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้
เฮ้ยไอ้เฮียนั่นเมื่อไหร่เลือดรถอ่ะ
ไม่มันมีรูนฮิวไอ้เชี่ยโคตรดีเลยอะอยากได้มา
เกิดวันหนึ่ง
ดีที่แม่งไม่นับเกินร้อยเลยเฮียแม่งสัตว์เลย
ทำไมเชมพารอนไม่ได้รูนนี้วะ
ไม่เจอจริงดิ
โอ้ยกูแพ้ทุกคนเลยนี่หว่า
เฮ้ยเจออันดับหนึ่งแตกแน่เลยกู
ลาก่อนบ่อย
อเวนเจอร์เอเทมโบ
เรียบร้อยอ่ะไอหมาเถื่อนไม่นะ
101 102
มันมากัดหมดเลย
กูมองเลยไม่เห็นเลยอ่ะแม่งโคตรกระตุกเฮีย
พี่ พี่ใจเย็น
กระตุกจัดอู้ระเบิด
ลูกพี่
อู้
โอ้โหลูกพี่แกเพิ่งมาเนาะ
ระเบิดไอ้เหี้ย
Friends just get in the way.
เจอใครเนี่ย
ไอ้พวกโจรกระจอกแต่กูยังไม่เจอตำรวจเลยว่ะ
ไม่อยากรู้ป่ะตำรวจไปไหน
ตำรวจอยู่ไหน เอ้ยน้องพี่ขอได้ปะ
เจอเช็คเจอเช็คอีกแล้ว
เหี้ย
แตกแน่เลย
ตำรวจหลายตัวด้วยไอ้เหี้ย
ลาก่อนผมคงไม่อยู่แล้วล่ะเพิ่งได้ อือหือ
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
เฮ้ยบุกมันตำรวจ
ตีไม่เข้า
บุกมาแล้ว
ถ้าเรเบลแพ้ตำรวจกูก็ต้องจับตำรวจมาก่อน
ขวยเฮ้ย
รู้ดีเนี่ยรู้ดีนี่หัว
แม่งตำรวจเต็มบ้านเลยเฮียรวมตำรวจอะ
รู้ดี
ไม่เอาหรอกมั้งไอ้เหี้ย
รู้ดีได้สุดรู้ดี
อ้าวเฮียควายสัตว์
ไม่น่ามีใครเอาจริงมั้ยเหี้ยเปิดมา
อืม
แล้วจู้
โอ้ยแล้วมันตาอะไรอ่ะ
กูเอาตัวเฉยไม่ได้เอาตาไม่เอาเหี้ยนะเอาตัวเฉย
อุ้ยสองดาวสองดาวว่ะ
ในเวลาถอดของกระทรงเกียรติ
อยากเห็นเรือบ้างสามดาวอ่ะแม่งมันโดนหมดตัวเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
มันต้องเอากันหน่อยส่วนต้องเอากันหน่อย
เฮ้ยกูลงตัวทันปะเนี่ยทัน
เรียกว่าไงตำรวจโดนจับไปหมดแล้วว่ะตอนนี้
เออดีเฮียตัวฝั่งตรงข้ามจับมาเลยว่ะ
ไปเนี่ย ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
ผมโดนยัดเงินไปหมดแล้วนะหลายตัวเลย
โอ้โหผิดกฎหมายนะน้อง
กฎหมายนะน้อง
ยัดเงินตำรวจไป5 คน
ลูกพี่ใจเย็นแล้วลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ลูกพี่
มันต้องเจอละเฮียตำรวจ
ลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
ไอ้เหี้ยขอแค่ได้แค่ตัวเดียว
วีกูยังไม่เจอเลยอ่ะเอาดิ
ว่าได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ว่ะกูว่าเล่นจบ
วีกูยังไม่เจออ่ะไอ้เฮียทำไมวะ
ระเบิดเลยมันจะระเบิดเลยแม่งกูดูเถอะ
วีไม่ก็ไปอยู่อีกคนนึงไอ้เฮีย
ซื้อใหม่เลย
เลย
ป่วยหมาจัด
โอ้โห
เฮียแม่งยัดใต้โต๊ะไปเยอะจัดอะเฮียคนนี้
แล้วส่วน
ใต้โต๊ะไปเยอะจัด
กูเจอมาเยอะ
วิธีแก้
กูเจอมาเยอะกูรักกันเองได้ด้วยไอ้เหี้ย
แนวทางการแก้ Enforcer
เจออีกแล้ว
เฮ้ยนนเล่น Enforcer
ดูดีๆบ่อยดูดี
ๆเออมีแต่คนเล่น Enforcer ว่ะแม่เฮียเจอ Enforcer กูเฮียเล่นตามกันหมดเลย
กูกระตุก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 ไม่เห็น
แนวทางการเล่น Enforcer
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยชีวิตนี้ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
อุ้ยเกิดแล้วเว้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ย
กระโปรงทองคำ
แบกเฮีย
เฮียกระโปงทองคำมาจากไหนเนี่ย
กระโปงทองคำว่า ไอ้เชี่ยนี่มันของคอนเทนต์ได้บ่อยของคอนเทนต์
ของคอนเทนต์จัด
ไอเทมคอนเทนต์ อะไรนะการเรียนใส่ไอ้บอลสองอัน
ไอ้สัตว์เอ้ยเล่นไม่ได้กูไปเล่นอย่างอื่นแล้วนี่ ถูกแล้วกระโปง
เอา หายไปไหนแล้วไอ้เช็คมีดูดเลือดปะ
ไม่มี วีก็ไม่เจอกูไม่
มันจะเจอได้ไงวะโดนยัดหมดแล้ว
สี่
อุ้ย หวานนี้ถ้าดูดเลือดแล้วก็
หลักก็
ไม่ได้
อุ้ย เอาบูบับออกเดี๋ยวเช็ค อ้าว ไม่ใส่เมลวะยื้อเอาบอล
ไหนแล้ววะ
ไม่ใส่เมลไว้เช็ค
เมล ไม่ เฮ้ยเชื่อตัวอะไรบ้างวะ
22 วิเลยนะเว้ยไอ้กระโปงเนี่ย
ไอ้เฮียทำไมกูเจอนนท์วะ
อ้าว
โอเค พร้อม
7
ลอยไปดิ
8 9 10 S โอ้
โอ้ยเฮียนนท์
เฮ้ยกูโดน
ไม่ไหววะนนท์
ไม่ไหววะ
ไม่ไหววะ
จังหวะนี้คือจะอยู่ข้างๆก็คือดึงแขนแล้วไม่ไหว
ไม่ไหววะ
ไม่ไหว
เนี่ยอันนี้เอ็มเอสซ่าคอนเทนต์หรือเปล่าเนี่ยเอ็มเอสซ่าตัวคอนเทนต์มันเนี่ย ไอ้บอยไม่เก็บของเก็บของคนเล่บอยตรงกลาง
จะเกิดบนเป็นต้าไม่ดัง
เว้ย
โอ้กูเจอแล้วกูเจอวีแล้วกูเจอวีแล้วโอ้โห มาเร็วเกินน้อง
ไอ้กูโดดไอ้ไม่กูโดดไปนู่นนะอ๋อ ไอ้ แม่ไอ้กูโดดไปนู่นนะ
โอ้น้องไม่ไหวว่ะน้อง
ไม่ไหวว่ะ
น้อง เล่นของไหนก็ตึงว่ะน้องหยุดไม่อยู่แล้วเนี่ย
ไหวว่ะน้องไม่ไหวว่ะอะไรวะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเปลี่ยนกูแม่งโดนดูดไปนู่นได้ไงวะไอ้เหี้ย ไม่สัตว์
เดี๋ยวต้องมีดูดเลือดแล้วว่าไอ้เช็ค
มันดูดเลือดยังไง
เอาบาบูเนี่ยออก เอาบาบูออก มันไม่ดูดหรอวะ
มันไม่ดูดเลยดิมันต้องตีไหม
เหรอวะ ว่า skill มันก็ดูดเช็ค
ไม่ทันแล้ววะเจอกันในทัวร์
ไม่ไหววะพวกมึงดูรถกูดีพวกมึงมาดูรถกูดี พวกมึงมาดูรถ
ดิกูดู
พวกมึงมาดูรถบึ้ม
เจอแล้ว
ดูรถห้าดาวหน่อย
กูเจอแค่
ขอดูรถห้าดาว
มาดูรถห้าดาวกูดีมาดูรถห้าดาวกูดี
โอ้โห
เอาอะไรไปไหววะไอ้นนท์
ห้าดาว
รถห้าดาวแล้ว
นนท์เอาอะไรไปไหววะนนท์
ไอ้เหี้ย
เอาอะไรไปไหวเพื่อน
เหี้ย
เอาอะไรไปไหว
เฮียเมื่อกี้กูเห็นแวบๆไอ้เหี้ยคี6,000ไอ้สัส
กูเล่นคอมไหนก็ตึงว่ะอะไรวะกูเหนื่อยแล้วเนี่ย
เหนื่อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแล้วเนี่ยเหี้ยเดี๋ยวแล้วเนี่ย
กูเหนื่อยแล้วเนี่ยทำไมกูเลือดเหลือหนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรอยู่วะ
แล้วเนี่ยก็จะหลุดแล้วเนี่ยเมลไงเมล ไอ้เหี้ยกูหลุดเลย
กูท้อว่ะกูไม่รู้จะเอาแล้วกูท้อแล้ว
ปล่อยกูไป
มีถอดของวะมีถอดของไหม
อ้าวพวกมึงทิ้งอันนี้ให้กูพวกมึงดูไอ้เหี้ยกูไม่มีรีโมเวอร์ไอ้สัตว์
ขายแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเหี้ย
ขายตัวดีขายตัวดีเพื่อนขายตัว
ไปขายไหมเช็ค
หลายพันเลยนะ
ขายทิ้งแม่งดิ
ไอ้ซัว
ขายทิ้งแม่งดิไอ้ตัว
กูไม่ไหวแล้วไอ้ซัว
เหี้ยอะไรอีกเนี่ยเหี้ยอะไรอีกเนี่ย
กูไม่ไหวแล้วไอ้ซัวทำไงดีวะเพื่อน แต่กูอยู่แค่เวลนี้อ่ะโอ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเหมือนนะอยู่ไม่นะกูไม่ได้3 ดาวเลย
เดี๋ยวมึงเจอคอมรับไปเช็คโดนเลย
โอ้ยนนท์
เคล็ดลับลูกผู้ชาย
กูเจอไอ้บอยกูแพ้แล้วคุยเอ้ย
โอ้โห
คอมรับห้าดาวล้วน
จบแล้ว
แต่ว่าอะไรอะไรไม่รู้แต่ห้าดาวล้วน
เคล็ดลับไฮแวลูครับ
โอ้โห
เคล็ดลับอะไรไม่รู้มึงโดนตับ
โอ้โห
เอาไปเหี้ย
จบแล้วไอ้เหี้ยจบแล้ว
โคตรเวอร์เลย
โอ้โห
จบแล้ว
โอ้ยสัตว์เอ้ย
โอ้ย
เหนื่อยว่าเหนื่อยว่า
เหนื่อยว่ะ
เต็มระบบ
เหนื่อยว่ะ
เอ้ยเอาปะเอาปะกูขายหมดเลยให้กูนี่ตัวเดียวปะ
มึงเอาเดี๋ยวมึงเอาเดี๋ยว
ได้
เออกูเอาหมด
เหลือตัวดินไว้เหลือเอ็มเปซ่าไว้บ่อยเหลือเอ็มเปซ่า
เอาหมดเลยหมดเลยหมดเลย
แล้วก็โลแล้วก็โลโลโลเพิ่ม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 
เออโลเพิ่มอะไรวะ
อยู่ด้วยรออยู่ด้วยเอาดิรออยู่ด้วย
นี่ขายเอ็มซ่าได้ดิขายเอ็มซ่าได้ดิ
มาเอ็มเอซ่าเหลือ2 คนดิเฮ้ย
โลเพิ่มโลเพิ่ม
เฮ้ยขายเจสขายเจสไอ้บอยขายเจส
เอ้ยเชี่ยขายเจส
มันจะลงไปเอง
เอ้ย
เร็วเร็วรีบโลรีบโลไปไป
คอนเทนต์คอนเทนต์
โลอะไรวะ
กูคอนเทนต์กูคอนเทนต์เหมือนกันกูคอนเทนต์เหมือนกัน
เอาเพิ่มเอาเพิ่ม
เอาอะไรเพิ่มวะ
คอนเทนต์เหมือนกัน
โอ้น้องน้องไหวปะเนี่ย น้อง ไอ้เหี้ย
จากว่ะ
กูให้15ป่ะเอา15ป่ะ15ป่ะ15ป่ะ
damage 55,000 damage 50,000
เอาสามดาวตัวอื่นด้วยเอาสามดาวตัวอื่นด้วย
สามดาวตัวอื่นด้วยเหรอ
แล้วไอ้นนท์ทำเราเลยไอ้นนท์ทำดาวสู้นนท์ทำดาวสู้
หาอยู่กูหาอยู่ไม่เจอไม่
สามดาวตัวอื่นเหรอได้เลย
ขายอย่างทิ้งนนท์ขายทุกอย่างทิ้งเลยเหี้ยขายทุกอย่างทิ้ง
ขายกูขายกูขายแล้วกูขาย
เออแข่งกันอย่างนี้แหละเออสนุกเว้ย
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวมันลงไปเบอร์เดี๋ยวมันลงไปเบอร์
ไม่ไรไม่ไร
ไอ้บอยมันจะลงไปขายทิ้ง
ไอ้บอยอย่าไปตัดน้องดิบอยตัดน้องทำไมเฮีย
ตัดอะไรวะ
ตัดทำไมเนี่ยเอ้ยตัดทำไมเนี่ย
ตัดอะไรอ่ะ
เอ้ยเฮียโมเดเซอร์
ขายทิ้งเลยบอย
เออเดี๋ยว
เฮียกูอยากเชิญดูขายหมดขายหมดเฮีย1-1อ่ะ1-1อ่ะจะเห็น1-1อ่ะ
เฮ้ยขาย
ไม่ทันแล้วเฮียโลตอนเนี้ย อุ้ยทันหวานเลือดมันเยอะนี่หว่า
ขายเลแบนให้กูด้วยดิขายเลแบนให้กูด้วยดิกูอยาก
ขายหมดแล้วขายหมดแล้วหมดตัวแล้ว
โมดีเนาะหาโมดีหาโมดีอย่างเดียวเลยหาโมดีตัวเดียวอ่ะ
ขายหมดน้องขายหมดน้องขายหมด
หาอยู่หาอยู่หาอยู่หาทุกตัวเลยเหรอ
วอลบิก3ดาวเออ
เออดิเฮีย
วอลบิก3 ดาว
โอ้น้อง
น้อง
ขายอยู่ขาย
น้องพี่อยากแพ้ว่ะน้อง
น้องกากว่าโอ้โห
เลือดมึงเยอะเนี่ยเลือดมึงเยอะเลือดมึงเยอะมันทัน
น้องกากว่ะดูดิดูดิโอ้แม่ง
โอ้โหน้อง
เป็นลมไหม
พี่อยากแพ้ว่ะเฮีย
กูจะเป็นลมไอ้เหี้ยกูจะเป็นลมอ่ะกูจะเป็นลมไอ้เหี้ยโคตรเถื่อนเลย
โอ้ย
เฮียน้อง ขายเร็ว
เอ้ย
ทางบอร์ดน้อง
ตัวบนสนามอ่ะตัวบนสนามอ่ะขายไปหมดเลยตัวบนสนามอ่ะ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
หาโมดีของตัวเดียวหาโมดีตัวเดียวมันไม่ไหว
เข้าใจแล้ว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 
วิกเตอร์เอ้ยเฮีย6ดาว6ดาว3ดาวก็ได้นะเฮีย6ดาว3ดาว
มาแล้ว3ดาว
โอ้ดาว3ดาวก็
เออ
เอา
อีกเอาอีกน้องเอาอีกเอาอีกแถม
เอาอีกเอาอีก
หาอยู่หาอยู่ขายวิกเตอร์เนี่ยขายวิกเตอร์เนี่ยหาอยู่หาอยู่
ขายแมงมุมนั่นด้วยเฮีย
สู้สู้เฮีย2 2
รอเลย
โอ้ยเฮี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 ย
ตัวเดียวมาเนี่ยตัวเดียวอีกตัวเดียวมาเนี่ยอีกตัวเดียวเฮีย
อูซุปอูโอโออูอู
อุ้ยเฮียกูโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ
เฮียดับเลย
มาดิ
เฮียกูโดนตัวอะไรวะ
ขายอีกน้องขายอีกขายอีกน้องขายอีก
เรือบังเหรอวะเฮ้ยน้องเรือบัง
damage 36,000
ไอ้นนท์ขายเก็บโมดิตัวเดียวเก็บโมดิตัวเดียวเฮีย
แมงมุมน้อยแมงมุมเออแมงมุมด้วยเออ
ขายวอวิกด้วยวอวิกขายดิวอวิกขายวอวิกด้วยเฮียขายวอวิก
ขาย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เฮีย
ขาย
วอวิกเหรอวอวิกเหรอ
วอวิกด้วยวอวิกด้วย
เฮ้ยไหน 2-1ไหน 2-2ไหนขายหมดดิ
เมลด้วยเมลด้วย
ขายเร็วขายหมดขายหมดขายหมดเฮียเร็วๆไวๆเฮีย
ขาย วอวิกวอวิกวอวิก
ขายเร็วขายเร็วขายเร็ว
วอวิก
ไอ้เจแล้วเจแล้วเจแล้ว
เอาวอวิกวอวิกไอ้เหี้ย
โอ้โหไม่ขายวอวิกวันน้อง
โอ้ไม่คอนเทนต์เลยไอ้เหี้ย
อะไรแบบ
เหี้ยอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ
โอ้ยโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ
เรือบังโหดจัดเหี้ย เรือบังเสกหายหมดเลย
ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
หรือบ้างทีเดียวหายเลยสัตว์ว่าที่หายเลย
เนี่ย